สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พระนาคปกพระงั่วกู่วัดมหาธาตุอยุธยา เป็นพระนาคปกเนื้อชินเงินศิลปะขอมแบบบายน พระนาคปกพระงั่วกู่วัดมหาธาตุแตกออกจากกรุก่อนที่จะมีการบูรณะอย่างเป็นทางการประมาณหนึ่งปี คือในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้มีคนร้ายลักลอบแอบเข้าไปขุดเจดีย์วัดมหาธาตุอยุธยาและได้พระเครื่องพระพุทธรูปกับสิ่งของมีค่าไปอย่างมากมาย หลังจากนั้นทางการจึงได้มีการเข้าไปควบคุม และเปิดกุอย่างเป็นทางการพร้อมกับได้บูรณะไปในตัวด้วย สาเหตุที่เรียกกันว่าพระกรุพระงั่วก็เนื่องมาจากในปีพศหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ขุนหลวงพระงั่ว ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดมหาธาตุแห่งนี้ เมื่อพบพระเครื่อง นักนิยมสะสมพระเครื่องในสมัยนั้นจึงเรียกกันว่ากรุพระงั่ว โดยเฉพาะพระนาคปก ก็มักจะเรียกกันว่า Prok Phra Ngu บ้าง นาคปก กรุพระงั่วบ้าง ก็เรียกกันต่อๆกันมาจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้เรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ Prok Phra Ngu มีแต่เนื้อชินเท่านั้น เนื้ออื่นจะไม่มีเลย แล้วเนื้อที่เราเห็นในคลิปนี้ล่ะคือเนื้ออะไร เนื้อนี้เป็นเนื้อที่ทำมาจากโรงงาน ก็เขาคงเอาเนื้อเอาพวกโลหะ เราสังเกตว่าเนื้อพวกนี้มันจะเหมือนคล้ายๆกับเนื้อท่อแป๊บอะ แป๊บน้ำอะ แป๊บน้ำประปา แล้วถามมันมีมีไข่ไหม มันมี ไม่ใช่ไม่มีนะ เพราะว่าเขาเอาไปจุ่มสารเคมีแล้วก็ทิ้งเอาไว้ มันก็ทำปฏิกิริยากันก็เกิดไข่ขึ้นมาได้ และที่สำคัญก็คือเนื้อชินเงินจะไม่มีไข่แบบนี้ เนื้อชินเงินเอกลักษณ์ของเขาก็จะมีสนิมตีนกา มีเกล็ดกระดี่ คือมีสนิมตีนกาก่อนพออายุได้มากขึ้น มันก็จะเกิดเกล็ดกระดี่ขึ้นมา เนี่ยเราสังเกตว่าถ้าเนื้อชินเงินแบบเนี้ยจะและด้านหลังแบบเนี้ยจะไม่มี เนื้อเนื้อชินเงินจะไม่มีลักษณะเป็นแบบนี้ ผิวแบบนี้จะไม่มี เนี่ยผิวอย่างเงี้ยก็เรียกผิวขี้เกลือ มันจะเกิดจากสารเคมีแล้วจุ่มสารเคมีแล้วก็ทิ้งเอาไว้ พอทิ้งไว้มันก็เกิดขึ้นมาเอง ถึงแม้เราไปล้างออกนะ เราเอาพวกนี้ไปล้างออกจากใช้เว็กซ์บิ๊กซอนหรือน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย เราไปล้างพอล้างเกล็ดล้างแล้วถูให้เกลี้ยงเลยเนี่ยนะ และทิ้งเอาไว้ มันก็จะเกิดไขขึ้นมาเหมือนกัน เออ เออคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เอ่อใครมีความคิดเห็นดีๆก็เสนอใต้คลิปได้ครับ ท่านที่มีความรู้ก็แบ่งปันกันได้ ก็อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดส่วนตัวของ เอ่อผู้ทำคลิปเท่านั้นนะครับ แล้วท่านผู้ชมท่านใดคิดว่าคลิปคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ